สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆ ที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนั่นเองค่ะ อยากจะฝากไว้เลยนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามให้สมายด้วยนะคะ สมายจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะอยากจะบอกไว้เลยนะคะว่าการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะ แล้วนำสิ่งที่ได้ดูนั้นไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละท่านได้เลยค่ะ นะคะท่านใดนะคะที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทำการเช็ค หรือว่ายังไม่ทราบลัคนาเกิดของตัวเองนะคะ สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวตุลนะคะ มีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะ พอวันที่สองกันยาคือเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนกันเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะจะมีการโยกย้ายเข้าราศีกรกฎ นั่นก็คือในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ โอ้โห ต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆ ในเมื่อดาวเจ้าตัวมาเข้าเรือนการงานและได้ราชาโชคแบบนี้นั่นหมายความว่าจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาค่ะ ใครทำธุรกิจส่วนตัว ใครทำงานประจำ ใครเป็นลูกน้องลูกจ้าง ใครเป็นเจ้าของบริษัท ต่างๆนานาคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในแต่ละสาขางานของคุณนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีโชคดีในเรื่องของการงานมากๆเลยนะ มีโชคมีลาภเลยค่ะ น่ายินดีเลยทีเดียว ใครจะเริ่มลุยงานหนักก็ให้ลุยได้เลย และใครว่างงานตกงานอยู่ สามารถที่จะไปสมัครงานยื่นเรซูเม่ได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเข้าทำงานนั่นเองนะ และพอหลังจากนี้นะคะ หลังจากที่ดาวพระศุกร์ได้ย้ายมาอยู่ในเรือนการงานแล้ว หลังจากนี้ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายเข้าเรือนลาภะ ดียาวต่อเนื่องอีกค่ะ พอถึงจังหวะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ ดียาวต่อเนื่องกันเลยทีเดียว มีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่องการงานมากมายค่ะ ถึงบอกว่าเวลาใครจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยอยากจะแนะนำให้เริ่มต้นช่วงที่ดวงไม่ดี ให้เราลุยไปเลย ให้เราลุยไปเลย พอช่วงจังหวะไหนที่ดวงดี มันดีแล้วมันแบบ มันดีแล้วดีอีกอะ ประมาณนี้ค่ะ มันแบบได้กำไรกำไรออกดอกออกผลเห็นกันชัดเจนเลย อย่างนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ใครทำธุรกิจเกิดผลเกิดกำไร ค้าขายดีแม้ว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจจะซบเซานะคะ แต่เชื่อเลยนะว่าชาวลัคนาราศีตุลยังพอทำการค้าการขายไปได้ ยังพอเลี้ยงตัวเองได้และมันไม่ได้แค่เลี้ยงตัวเองเท่านั้น ยังมีเงินกินเงินใช้เงินเที่ยวเงินเก็บอีกด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เรื่องต่อมาที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือในเรื่องของความรักค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนความรัก เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินั่นเอง ดาวพระอังคารโคจรได้เป็นเกษตราธิบดียาวๆกันไปเลย สามสี่ เดือนยาวจนถึงพฤศจิกาธันวาเลยค่ะ ต้องแสดงความยินดีกับคนโสดที่ใครยังโสดอยู่มองหาคู่นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ ใครที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะกำลังจะวางแผนแต่งงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนแต่งงานสำหรับคนโสดเนี่ยต้องอวยพรอวยชัยเลยจริงๆ เพราะว่าการที่ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนเอ่อปัตตนิได้มาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนที่เขามีฐานะดีค่ะ จะได้คนฐานะดีมาเป็นคู่มาเป็นแฟนนั่นเองนะ ต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีตุลด้วยตรงนี้เลยนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องของความรักแล้วนะ ก็ยังเป็นเรื่องของการลงทุนลงหุ้นร่วมกันทำงานทำกิจการ คุณอาจจะไปร่วมลงทุนกับเพื่อนกับญาตินะคะ ก็เป็นผลดีค่ะ เรียกได้ว่าทำอะไรมันก็คล่องตัว ทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัดอุปสรรค เพราะว่าดาวการ เอ่อ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยมาเป็นเกษตรแบบนี้ คุณจะลงทุนลงหุ้นกับใคร มันก็จะโอเคเลยนะ ถ้าใครมีแผนที่จะทำธุรกิจหรือว่าเปิดหน้าร้านหรือขายของออนไลน์ใดๆก็ตามแต่ที่จะต้องลงทุนลงหุ้นกับเพื่อนหรือญาติเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ไปได้ บางคนบอกว่าอาจารย์ไม่ได้ลงทุนกับเพื่อนกับญาติค่ะ ลงทุนกับแฟนได้ไหม ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นทั้งคู่รักแล้วก็คู่หุ้นส่วนด้วยเลยทีเดียวนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เรื่องการเงินก็มีดาวพระอังคาร เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเหมือนกัน ดาวพระอังคารดาวเดียวควบสองตำแหน่งเลยนะ ดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีแบบที่สมายบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ การเงินของคุณไม่มีปัญหาค่ะ ค้าขายดีนะคะ จะส่งผลดี มีกำไรกำไรนะ และใครที่ทำงานประจำเนี่ย คุณก็จะมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้ทำเสริมทำเพิ่มในอาชีพต่างๆ จ็อบเล็กจ็อบน้อยนะคะ มีช่องทางทำเงินเพิ่มนะ ส่งผลดีต่อเงินในกระเป๋าของคุณอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่กังวลเรื่องเงินนะคะ เป็น เป็นผู้ที่กังวลเรื่องเงิน แต่ว่าเป็นคนที่มีหนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ โดยส่วนใหญ่แล้ว ชาวตุลเนี่ยจะเป็นคนที่สร้างหนี้ไว้เยอะอยู่ แต่ว่าการเงินสะพัดได้ เขาเรียกว่าหมุนเงินเป็น หมุนเงินได้นะคะ สามารถกระจายได้ แล้วก็หมุน เอ่อตรงไหนสำคัญไปก่อนตรงไหนไม่สำคัญทีหลังสามารถบริหารจัดการได้นี่คือลักษณะของชาวลัคนาราศีตุลนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งเลยนะสำหรับชาวตุลนะคะแต่โอเคค่ะการเงินไปได้ไม่น่ามีปัญหาไม่น่าห่วงถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ตามสามารถหมุนไปได้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะตรงนี้ต่อมานะคะเรามาดูในเรือนพันธุกันบ้างเรือนพันธุมีดาวพระเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือนและอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าดาวพระเสาร์ได้มาโคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะคุณก็จะมีคนรอบข้างมี connection ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณให้การเคารพนับถือคอยชี้แนะแนวทางนะคะคอยส่งเสริมสนับสนุนคุณมากขึ้นช่วงนี้จะต้องบอกเลยนะว่าดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะคุณจะพบจะเจอใครคุณจะต้องเลือกหน่อยไม่ใช่ว่าใครชวนไปไหนก็ไปหมดนะคะคุณจะต้องเลือกคบสักนิดนึงอะว่าอย่างนั้นเถอะเลือกคบคนดีเลือกคบคนเก่งเลือกคบคนที่เขามีคุณธรรมไม่ไปทำในสิ่งที่มันผิดนะคะให้เลือกคบคนที่เขาพาเราไปในทางที่ถูกทางที่ควรตรงนี้จะดีมากๆเพราะว่าดาวพระเสาร์มาอยู่ร่วมแบบนี้แล้วดาวพระเสาร์เนี่ยจะเป็นดาวที่มาคอยควบคุมคอยกำกับถ้าใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะและเป็นชาวลัคนาราศีตุลพยายามเลือกคบคนหน่อยก็ดีเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าเจอเพื่อนไม่ดีมันจะไปทางไม่ดีเลยอะ่ะเพราะว่ามีดาวพระเสาร์มาคอยกำกับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์นะคะแต่ว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณแต่ว่ายังไงเขาก็ยังมีผลของความเป็นมีฤทธิ์นะคะมีฤทธิ์ของความเป็นบาปพระเคราะห์อยู่นะถ้าเกิดพลั้งพลาดไปมันอาจจะเป็นโทษหนักแล้วก็ปัญหาอื่นๆตามมาเยอะเลยนะตรงนี้ต้องคอยระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่ามาอยู่ในเรือนของสหัชชะแบบนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการคบเพื่อนต้องระมัดระวังในเรื่องของกิจการงานที่ทำอยู่อย่าให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรอย่าทำสิ่งผิดกฎหมายว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแต่ว่าโทษเออขออภัยค่ะแต่ว่าประโยชน์ของดาวพระเสาร์ที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลให้ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอายุมากกว่าคุณเขาจะคอยแนะนำแนวทางดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อาวุโสกว่าคุณคอยแนะนำแนวทางชี้แนะแนวทางว่าทำแบบนี้ดีทำแบบนี้ถูกทำแบบนี้ควรหรืออาจจะเปิดเผยอาจจะมีการแนะแนวช่องทางใหม่ๆช่องทางทำเงินแล้วมาชี้ชวนมาชักชวนให้คุณร่วมลงทุนเป็นไปได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนี้นะก็ลองลองดูกันนะคะดาวพระเสาร์มาอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะส่งผลดีให้กับตัวเจ้าชะตานั่นเองค่ะแต่ที่แน่ๆเลยย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนดาวสองดวงใหญ่ๆมาอยู่ด้วยกันแบบนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนเลยนะคะต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีตุลไว้ด้วยนะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลสมายอยากจะฝากไว้หน่อยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลอยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะเพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันจะช่วยหนุนบุญหนุนกุศลหนุนดวงชะตาของเราให้ไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นการทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดเพียงอย่างเดียวทำกับมูลนิธิทำกับทางโรงพยาบาลทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือทำกับเด็กเล็กเด็กแดงแถวบ้านเราได้หมดเลยนะอยากจะให้ทำบุญกันเรื่อยๆการทำบุญไม่จำเป็นต้องทำเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตทำทยอยทำทีละนิดนะคะเดือนละครั้งอะไรก็ว่าไปนะพยายามทำบุญเรื่อยๆจะได้หนุนนำดวงชะตาของเราให้ไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ